เปิด 6 คู่รักดารามีข่าวรักร้าวส่อแววเลิกกันส่งท้ายเดือนเมษายน เปิด 6 คู่รักดารามีข่าวรักร้าวส่อแววเลิกกันสะเทือนวงการบันเทิงส่งท้ายเดือนเมษายน 2566 จะมีคู่ไหนบ้าง มาดูกัน เรียกได้ว่าเดือดทะลุประหลอดกันเลยทีเดียวสำหรับข่าวในวงการบันเทิง ซึ่งในเดือนเมษายน 2566 ก็มีกระแสข่าวคู่รักดาราเลิกกันและส่อแววรักร้าวอยู่หลายคู่ ซึ่งวันนี้เราจะรวบรวมมาให้ดูกันว่ามีคู่ไหนบ้าง 1 เจ เจตริน ปิ่นเก็จมณี เริ่มต้นจากที่มีข่าวลือออกมาว่าคู่รักดาราดังยุค 90 เซ็นใบหย่าแล้วก็มีคำใบ้ต่างๆออกมาเรื่อยๆ จนชาวเน็ตหลายคนโยงไปถึงเจ เจตริน ปิ่นเก็จมณีต่อมา ก็มีภาพพวงหรีดที่ทั้งสองคนส่งไปแสดงความเสียใจ กับการจากไปของคุณแม่ของโบชยาดา ซึ่งทางด้านสาวปิ่นส่งไปในนามเกตมณีพิชัยรณรงค์สงคราม ซึ่งเป็นนามสกุลเดิม ส่วนทางด้านหนุ่มเจส่งไปในนามเจตรินวัฒนศิลป์และครอบครัวทำเอาหลายคนสงสัยหนักว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่อาจจะเป็นตามข่าวลือ 2. ปณิตา จินจริน เรียกได้ว่าเป็นคู่รักที่อยู่กันมานานถึง 12 ปี แต่ก็มีข่าวลือออกมาว่านางร้ายหน้าเหวี่ยงเก็บเสื้อผ้าออกมาจากสามีและข่าวลือสามีนางร้ายหน้าเหวี่ยงควงสาวที่สนามบิน ซึ่งล่าสุดสาวหนิงก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์เปิดใจถึงประเด็นดังกล่าวตัดสินใจยุติความสัมพันธ์ ซึ่งสาวหนิงเผยว่าการหย่าครั้งนี้ฝ่ายจินจรินเป็นคนอยากขออิสระเพียงแต่ยังมีเรื่องของเอกสารที่ยังต้องจัดการ อยากเริ่มต้นชีวิตใหม่ในสถานะของพ่อกับแม่ของลูกสาว ตงตง กฤษกร - เบสท์ รักษ์วนีย์ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักดาราที่ถูกจับตามองอยู่หลายครั้งจนล่าสุดมีข่าวว่าฝ่ายหญิง unfollow ฝ่ายชายไปแล้วลบรูปคู่เกลี้ยงแถมสาวเบสยัง repost รูปตัวเองและใส่เพลงโสดมาก ต่อมาทางด้านสมรักคำสิงห์ยังได้ออกมาแฉวีรกรรมหนุ่มตงตงชุดใหญ่จนเป็นที่ฮือฮาจนล่าสุดสาวเบสก็เปิดใจกับมดดำว่าเธอกับตงตงได้เลิกกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วในช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมา 4. แมท ภีรนีย์ สงกรานต์เตชะณรงค์เป็นอีกหนึ่งคู่ที่โดนจับตาเวลามีข่าวคู่รักดาราเลิกรากันช่วงหลังมานี้ชาวเน็ตพากันสังเกตแมทสงกรานต์ไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันหรือมีรูปคู่กันออกมาเลย จนต่อมีข่าวลือออกมาว่าหนุ่มสงกรานต์ควงดาราสาวมออยู่แถวร้านน้ำเต้าหู้ย่านช่องนนทรีจนมีการโยงไปถึงมายณภัสสศิส่วนทางด้านของสาวแมทก็มีคลิปจากสตอรี่ไอจีของนิวเคลียร์หรรษาที่สาวแมทเขียนขอเพลงอยากเจอคนจริงใจ by ดวงตาคงทองและเขียนทิ้งท้ายว่าจุ๊บจุ๊บอกหักค่ะ ซึ่งความสัมพันธ์ของทั้งคู่จะเป็นเช่นไรต้องรอติดตามกัน 5. กรีน อัษฎาพรสิริวัฒนกุล ธันวา สุริยจักรสำหรับคู่ของสาวกรีนและหนุ่มธันวาทั้งคู่ก็เคยถูกโยงเป็นคู่รักเลิกเงียบมาหลายรอบจนล่าสุดทั้งคู่ก็ได้ออกมาประกาศผ่านทางอินสตาแกรมวันที่ 24 เมษายนที่ผ่านมา ว่าได้ตัดสินใจลดสถานะคนรักเหลือเพียงเพื่อน ระบุว่าเราสองคนก็ใช้เวลาตัดสินใจอยู่นานและคิดว่าจะทำยังไงดีและเราก็ได้ข้อสรุปแล้วว่า เราอยากออกไปค้นหาความฝันเป้าหมายของตนเอง อยากเดินเส้นทางของเราเอง ที่เราตัดสินใจได้ด้วยตัวเอง เราก็เลยตกลงกันอย่างมีเหตุผลว่า เราขอลดสถานะเป็นเพื่อน เป็นคนที่หวังดีต่อกันและกันให้เป็นความรู้สึกที่ดีแบบนี้ต่อไป ซึ่งเราทั้งสองคนก็เห็นด้วยใช้เหตุผลในการมานั่งคุยกันและได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นแบบนี้ หลังจากนี้เราก็จะไปใช้ชีวิตในเส้นทางที่เราและเขากำลังเดิน และเราก็ยังรักและให้กำลังใจกันและกันในทุกๆสถานการณ์และขอให้เขาประสบความสำเร็จในทุกๆพื้นที่ที่เขาจะทำ หรือจะไปขอบคุณความรักที่ทำให้เราได้เติบโต และได้เรียนรู้อะไรด้วยกันมาตลอด 8 ปีหลังจากนี้ เราขอให้เธอมีความสุขรักและเป็นห่วงตลอดไป 6 ก๊อต จิรายุ โบ เบญจวรรณ มาที่คู่ของก๊อต จิรายุและโบ เบญจวรรณที่ชาวเน็ตสังเกตเห็นว่าอินสตาแกรมของสาวโบไม่มีรูปคู่กับหนุ่มก๊อต อีกทั้งสาวโบยังชอบโพสต์บทความเกี่ยวกับชีวิตอยู่บ่อยครั้ง รวมถึงล่าสุดที่เจ้าตัวได้ระบุข้อความเป็นภาษาอังกฤษว่า Life is simple but we insist to make it complicated ชีวิตนั้นเรียบง่ายแต่เราต่างหากที่ทำให้มันซับซ้อนเอง ส่วนทางด้านอินสตาแกรมของหนุ่มก๊อตก็ยังคงมีรูปภาพคู่กับสาวโบอยู่ โดยเป็นรูปภาพที่ไปเที่ยวเกาหลีด้วยกันพร้อมครอบครัวเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา และล่าสุดหนุ่มก๊อตก็มีโพสต์ข้อความว่า Goodbye social media see you soon ซึ่งก็ทำเอาหลายคนสงสัยว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่นั้นเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า